จริง ไม่เป็นไรหรอกลำก็ลำเถอะมันไม่แคร์
นะเว้ยไม่ว่าจะหลังทำอะไรกดวอลหนึ่งทีอ่ะในไฟท์มันสำคัญนะ นี่อ่ะเค็มจับด้วยดิเพื่อน
ไม่รู้อ่ะกอดไม่ให้ดูเลย เดี๋ยวตอนพวกไอ้
ยิงไป400ตัวมีใครวัดไหม
คอมโบโอโซนมาพี่ออกให้ก็ได้ตอนที่ไฟกันในประเทศอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ย 32 ตัวไหว
ยิงไม่เยอะขนาดนั้น
พี่ไม่ได้
สัตว์
หรอกไอ้เหี้ยกูยิงปืน
ซีเรียส
ยิงไป400ตัวมีใครวัดไหม
พี่ไม่ซีเรียสอยู่แล้วพี่สบายสบายอยู่แล้วไง
คิมตีไปกี่ตัวพี่คิม
อ๋อเมื่อกี้มัน timing มัน bad อยู่แล้วครับ ถ้า timing อะนะ
โอ้โหมันอะทีมเวิร์ก
ตอนก็อยากให้เป้าแล้ว
ไปหารี
โอ้ถ้ามึงลำขนาดเอาไอ้ตอนออกเนี่ยก็เกินไปละเอาตรงๆนะถ้ามึงจะลำขนาดแบบเอาไอ้ตอนออกอ่ะ มึงก็เวอร์ไป
น้องรวมคุยกัน
ไอ้เหี้ยตอนเป็นหัวแก๊ง SMD สร้าง SMD มาอยู่ต้องกี่ gen กี่ปีไอ้บ้า โอ้ ไอ้เหี้ยถ้ามึงลำจะเนี่ยตอนก็เลิกคุยแล้วไอ้เหี้ย ก็คงไม่เหลือไม่ต้องกูไม่ต้องเล่นแล้วไอ้สัตว์ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
แต่ยังไม่ได้เล่น
เออ อ๋อตีอื่นๆเหรอช่างมันเถอะ ถ้าจะลำยันเอาไอ้ตอนออกด้วยก็แล้วแต่พวกมึงเถอะกูก็ไม่คุยด้วยแล้วไอ้เหี้ยถือว่าใช้ไม่ได้แล้วถือว่าคุยไม่รู้เรื่องแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เหี้ยอะไรอ่ะ
แบงโร
มึงเป็นใครลำทางยันลำยันไอ้ตอน
ไป
ใครกูให้
ไป เฮ้อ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 
โดน มันลำเว้ย
ไอ้สัตว์น้องกูหมดไอ้น้อง
ไม่ ถ้ามัน ถ้ามันจะลำไอ้ตอนลำพี่ไม่ได้ซีเรียสตัวพี่เปาพี่ออกให้ก็ได้พี่ไม่ติดหรอกคือ
มีพวกมึงมีปากสีอยู่
ตายองค์
สังเกตไหมเวลารี่สำคัญสำคัญพี่ก็ไม่อยู่เห็นปะล่ะเพราะน้องๆมันอยากชนะกันพี่ก็ไม่ติด
เอา
เพราะว่าพี่ก็รู้ว่าฝีมือพี่เป็นยังไงพี่ก็ไม่ได้เก่งนะ
เอาอะไรอะครับ ฮะไม่ไหวกับกูสักตัว
เอาจริงผมลงไปคุยกับคนดูคนดูเยอะกว่านี้ผมยังไม่ซีเรียสเลยถูกไหมล่ะแชท เออ ผมไม่ได้แคร์อะไรขนาดนั้นอะถึงผมไม่ได้ตีผมก็ทำงานผมก็มีงานของผมต่ออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วไง
Want to stand I stay for the ball.
ผมเอาเวลาไป
Big E big K I can check with the off.
test สเปคอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
Good sober G you be smoke in them dog. But with you know then going I'm a dog.
ผมเอาเวลาไป ประกอบคอมขายคอม
Down my body I'm been cutting off.
ไม่ดีกว่าเหรอครับ
I was a big on the bar gonna fall.
เฮ้ย ชุบหน่อยชุบหน่อยตอมอ
Coming up down on the bang now.
ถ้าไม่อยากให้อยู่ก็ไม่อยู่ก็ได้ผม
How you like on your bring a ball bitch.
ไม่ได้ซีเรียสอะไร ถูกไหม แล้วก็ไปเกมผีของเราสบายสบาย
Baby, baby, baby girl, don't pay too much. I'm a time to fall in love.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราชิวๆแล้วครับ
Don't need to buy first. I time I'm fall more.
มันก็ลำ มันก็ลำ อะไรไปมั่วซั่วแล้วไอ้อย่างเอาผมพูดตรงๆนะอย่าง
Can you be my sweet baby?
fight เนี้ยอย่าง
Oh sweet baby oh เธอน่ารักน่ามอง baby ไม่อามองก็ไม่
story เนี้ยผมก็ไม่ได้ฟรีอะไรแบบขนาดที่จะแบบโหต้องมาแบกหรือน้องๆต้องมาแบกอะไรขนาดนั้นผมก็เล่นไปเยอะนะแชท มันก็เห็นกูอยู่อ่ะกูก็ไม่รู้กูจะต้องอธิบายอะไรอ่ะ
on the floor. I will know you're thinking.
ถูกป่ะ กูน่าอธิบายทำไมอ่ะ
Ooh, what you know you are girl. พอฉันนั้นกลัวจะเตะเธอสักก่อนเตะแบบไม่ได้นอนทั้งคืนเชลเดมอนกลางคืนต้องอยู่คนเดียวเรามันเหงา
แล้วมันจะแบบชนะมันจะแบบว่า ถ้าไม่อยากชนะขนาดนั้นกูก็นั่นแหละเวลาแบบรี่สำคัญการกินนางในประเทศพี่เปาก็ไม่เล่นพี่เปาก็เล่นกับพวกสายสี่เซล่งเซล่าอะไรประมาณนี้มากกว่า อืม ก็ให้มันลำไปวะกูไม่ติดหรอก ถ้าอยากจะเป็นโนหนึ่งของเมืองโดยที่แบบไม่ต้องเอาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคนที่สร้างมาด้วยกันคนที่แบบ อะไรมาด้วยกันผ่านอะไรมาด้วยกันพี่กับพี่ต๊อดพี่กับไอ้ต๊อดได้อยู่ด้วยกันมาตั้งกี่ปีโอ้กูไม่ต้องอธิบายแล้วไอ้เหี้ย อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันจะลำเอาไอ้ต๊อดออกเอาโอ้โหเอากูออกพอทนเอาถ้ามึงจะลำเอาไอ้ต๊อดออกพอเลยไอ้เหี้ยมึงจะเอาลำเอาหัวแก๊งออกมึงจะลำแล้วมึงได้เหี้ยอะไรขึ้นมากูก็ไม่เข้าใจ ไอสัตว์มันก็เกินไปไอ้เหี้ยเอาจริงนะไร้สาระ อืม ไม่สนใจครับไม่สนใจแต่แค่แบบไม่ค่อยชอบเฉยๆไอ้พวกที่มันแบบไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยใช่ ไอ้ผมออกได้ถ้าแบบจำเป็นนะอย่างในมันเทสหรืออย่างผมก็เป็น สล็อตพิเศษอยู่แล้วไงถูกต้องปะล่ะ เราก็เป็นสล็อตพิเศษอยู่แล้วแบบเช่นแบบว่า แบบไม่ ได้อะไรนะเป็นสล็อตพิเศษอยู่แล้วตรงที่แบบไม่ได้เราไม่ได้ ถ้าเล่นกับตึงๆอย่างไกลๆกินอะไรในประเทศอย่างเงี้ยผมไม่เล่นก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดเนี้ย ใช่ ผมแบบผมไม่ให้แก๊งชนะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้ซีเรียสแชทผมก็ไปเล่นเกมผีของผมเกมอะไรของผมเยอะแยะ ใช่ไหมล่ะ ก็ปกติ ก็อย่างที่บอกแหละว่าผมก็เคยพูดไปแล้วนะว่าผมก็ไม่ได้เก่งเลยผมพูดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ผมเคยไปพูดไปหมดแล้วว่าแบบผมก็ไม่ได้เก่งวันนี้ผมก็ไปกรุงเทพมาก็เพิ่ง live test ทดสอบสเปคมาอะไรอย่างเงี้ย เออก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อ้างหรอกแต่ก็ทำงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็แบบถามว่าพยายามพัฒนาตัวเองไหมก็พยายามพัฒนาตัวเองอย่างแบบเซร่านี่ก็ไม่ได้ฟรีก็ช่างมาเถอะขี้เกียจอธิบายแล้วแชทเอาเป็นว่าผมเต็มที่แล้วกันก็จบแล้วแชท แค่แหละประมาณนั้นแหละ พอเนาะมันจะบวนเนาะแชทเนาะ ใช่ไหมเถอะเฮีย
ไม่คิดถึงเธอ